ไป อะไรอีก ไป เศรษฐีไปนู่นไป
โอ้โห
ไม่ไปหรอก
อะไรเนี่ย
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ เนี่ยเขาหงุดหงิด ถ้าไม่จัดให้เขาน่ะ แต่ถ้าจัดให้เขาปุ๊บ เขาจะอารมณ์ดี
หายหงุดหงิดเลย
หายหงุดหงิดแล้ว
อ๋อ ครับ
เอ้า
เออ โอ้โห ไป เราไปกินข้าวข้างล่างไป
ไม่ไปหรอก
มึงอย่างหงุดหงิดนาง กูจัดเมื่อเช้านี้ หงุดหงิดดู๋หลาย เอ้ย บ่มีแฮงย่างขึ้นเลยนี่ ภูทับเบิกนี่ก็ได้ มึงอย่างหงุดหงิดนะ
โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้ย เกินไปหัวหน้า
แต่เดี๋ยวเจ้าคือบ่หนาวบ่ ผมบางอยู่ มาภูทับเบิกมันต้องใส่หมวก
เกงขาสั้นด้วยเนี่ย
ถ้าเจ้าจะผมยาวขึ้นบ่
ครับ
ไม่อยากหัวล้านเนาะ
ครับ
ข้อยบ่บอกไผเด้อ ถ้าไม่รักกันจริงไม่บอกใคร เป็นสูตรของพ่อข้อยเอง อ๋อ ตะกี้พ่อข้อยพี้ หน้าผาก เขาเอิ้นบักยาปวดหาย เขาเอิ้นฉายาลาวนะ
โอ้ คือจั่งในรูปมัน โอ้ย ซองยาเนาะ
ยาว จาระบีเฮานี่ แล้วจาระบีที่เขาอัดเนี่ยตามรถแมคโครตามรถหยัง จาระบี เจ้าโปะไว้เด้อ โอ้ เจ้าโปะไว้ 3 มื้อแค่นั้น พ่อข้อยเนี่ยเข้ามุ้งบ่ได้เลย
ผมเกาะมุ้ง
บ่ จาระบีเต็มในมุ้งนะ อ๋อ อุ้ย เข้าก็บ่ได้
ล้างก็บ่ออก
เฮ้ย